เกมสวนสนุกผีสิง อี พี สอง ตัวตลกที่ไม่ตลกบทสรุปของสวนสนุกนี้จะเป็นยังไง พร้อมที่จะไปหัวร้อนกันแล้วใช่ไหม สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาเข้าสู่ช่อง PLAY ME อีกครั้งก่อนเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาต่อกันที่สวนสนุกสยองขวัญครับ จะเป็นยังไง เราไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าไปะ อุ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่รอช้านี่ไงมันเห็นว่าเรารีบไง มันเลยให้เราไปก่อนเลย อ๋อถ้าผ่านเส้นสีเขียวแล้วคือ speed อะไรกันครับเนี่ยน้อง เรียบร้อยครับโอ้โหก็ดึงนะ เริ่มคลิปมาก็เอาเลยเหรอ โอ้โหอะไรก่อนพี่ <laughs> อะไรวะ อะไรวะเฮ้ย โอเค โอ้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย อะไรวะเอาใหม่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  เฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มคิดมาตึงมือเฉย โอเค โอ้โหจบเลย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรครับเนี่ย โอเคต้องกด spacebar ย้ำๆหน่อย โอเค โอ้โหจบเลยเสียดายไปไม่ถึงเอาใหม่แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่ จะสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย นั่นคือดนตรี อย่างสนุก โอเค เกือบไปแล้วเมื่อกี้อีกนิดเดียว <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังกับ The Flash <laughs> โอ้โห โคตรยาก โอเคครับ <laughs> เลยเลยเลย เฮ้ยอะไรวะมาถึงยากเฉย โอ้โหไม่ผ่าน เฮ้ย มันจะยากเกินไปแล้ว ต้องไปไปปลายหน่อยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่คนดูเขายังไป เขายังอยากรู้ว่าด่านต่อไปเป็นอะไรนะ เราอย่าเพิ่งรีบสิ โอเค ผ่าน โอ้โหแล้วด่านต่อไปอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนคืออะไร เรื่องนะ <laughs> โอ้โห โคตรโหด โอเค อะไรอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยไป <laughs> อะไรวะ เฮ้ย โอเค เอาใหม่ อื้อหือต้องกะจังหวะดีๆ โอเค โห แย่เลย แย่เลย โอ้โห เป็นเกมที่ยาก เฉยคลิปนี้ <laughs> ขอรายการ อื้อหือเฮ้ยนะ ลูกศรมันชี้ทางนี้ว่ะ เราขอลองดูกันนะครับ ทู่ไปทางนี้ โอเค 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 โอ้โห ผ่านเฉย ผ่านเฉย ผ่านแบบงงๆ โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้โห เกมนี้มันอะไรเนี่ย โอเค เรารอลูกอมก่อน รอ รอลูกอมก่อน รอนาลูกอม โอเค เอ้ย เอ้ย ยังไปได้ต่อ โอเค โอ้ย ไม่ได้แล้ว <laughs> เอาใหม่ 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 อื้อหือ ว้าย ทำไมเดินเลยล่ะ <laughs> อุตส่าห์ อุตส่าห์เงียบนี่คือแบบอยากมีสมาธินะ ล่วงเลย โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ อื้อหือ โอเค อย่านะ อย่าหวั่นไหว โอเค อื้อหือ มือเท้าเย็นไปหมดเมื่อกี้ โอเคครับ จุด checkpoint ลงไปเลย นี่คืออะไรอะ ลงตามรูครับ ลงตามรู ลงตามรูให้ทัน โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ย โอ้ยไม่ทันเสียดายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงอ้าว โผล่ไหนวะเนี่ย <laughs> อีด่านนี้อีกแล้วเหรอ อ๋ออันนี้อันนี้เข้ามาในวงกลมแล้ว เอ้าลืม ลืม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  โอ้เมื่อกี้กำลังจะผ่านแล้วอ่ะคืออยากผ่านสวยๆมากกว่า เออเสียดายรู้เมื่อกี้อุตส่าห์แบบจะถึงลูกสุดท้ายแล้ว มามาหัวเราะตรงนี้ต่อทุกคน นี่ไงนี่ไงให้มันได้อย่างนี้ นี่จะไปโดดอีกจังหวะหนึ่งให้มันเสียจังหวะทำไมก่อน โอ้โห โอ้โหลืมโดด ลืมโดดลืมโดด โอเค โอเค แล้วเราจะรีบทำไม โอเค โอเค โอ้โห โดดลูกบอลดึง ดึงเอ้ยบทจะผ่านก็ผ่านง่ายๆเว้ยอุ้ย ตกใจ ตกใจเมื่อกี้ โอเคครับผ่านหาหาหรือโหดเมื่อกี้มาได้แล้ว อ๋อเมื่อกี้เรา ยังอยู่ตรงนี้ครับพี่แต่เหมือนเราโดนแบบสารเคมีหลอนๆจาก อี พี หนึ่ง เมื่อกี้นี่เราอยู่ อี พี สองแสดงว่า เราแค่ฝันไปฝันแบบโคตรโหดร้าย เราออกกันไปดีกว่า <laughs> โอเคครับเรามาโผล่กันตรงนี้จุด checkpoint อีกอันหนึ่ง อันนี้ยังไงต่อ โอ้โห เราตามลมไปก่อนดีกว่า ตามลมไปตามลมไป โอเค กดเครื่องทำไฟแล้ว แล้วยังไง ลองขึ้นไปที่ชิงช้าสวรรค์ดูครับ เผื่อมีอะไรให้เราได้ทำบ้าง อันนี้คืออะไร อ่ะ อุ้ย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 กระแสไฟ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ หรือว่าเราต้องขึ้นไปใช่แล้วเราขึ้นไปบนนี้ เรียบร้อยกระโดดไม่เก่งซะด้วย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไม่เก่งจริงๆเป็นคนที่กระโดดเกมไม่ได้เรื่อง มากๆ เป็นคนที่เล่นเกมกระโดดไม่เก่งเลยทุกคน ขอโทษมาณที่นี้ด้วย อ้าว ยังไงต่อนี่ งงเลย ไปไม่ถูกเลยเรา แค่กระโดดข้ามนี้ไม่ผ่านเลย โอเค อ่า โอ้ แล้วคือไปเริ่มใหม่ จริงๆไม่ควรจะติดอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ เราไปกันต่อ มันกระโดดเบิ้ลเฉย <laughs> เอาแค่ตรงนี้ไม่ผ่านเลยครับ โอเค อู้โอ้โห โหน โหนไปไหนก่อน ข้ามไปนู่นเลย โอ้โห ผ่านต้นไม้ เข้าไปสู่แสดงละครสัตว์หรือเปล่า โอ้โห ไป checkpoint เลยครับทุกคน แม่งเอ้ย โคตร โคตร สุด
Why don't you want to leave? The show is just beginning.
เอา โอ้โห ปีศาจตุ๊กตามาแล้ว เอาชีวิตรอด รอดจากอะไร รอดจากอะไรก่อน เออ รอดยังไงวะ อ้าวยิงขนลุก เออหัวเราะโคตรปั่น อุ้ย โอ้ย โอเค ไม่มีอาวุธอะไรให้เราด้วย หลบหนีอย่างเดียวครับ โอเค
Now let's play for real.
มันหัวเราะแบบนี้ หัวเราะแบบนี้คืออะไร อืม ผ่านครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลยเลย มัวแต่ มัวแต่มีสมาธิ โอ้โห โคตรเดือด
I just wanted to have fun.
อ๋อ แค่อยากมีความสุขสนาน
No one's come to this carnival in so long.
ก็ คือไม่มีใครเข้ามาที่สวนสนุกนี้เวลานานแล้ว แต่ด่านของคุณนี่คือโหดมากนะครับ คุณ คุณปีศาจตุ๊กตา เออโอเค จบแล้วเหรอครับ อ้าว เกมนี้จบเฉย โอเคครับ ในที่สุดก็จบเกมนี้แบบงงๆ โอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้า ผมจะพามาเล่นเกมอะไรอีก อย่าลืมนะครับ ไป เราน่าจะพอแค่นี้ก่อนเกมนี้ สนุกมากเกมนี้ แต่มีความหลอนด้วยนะครับ jump scare ค่อนข้างบ่อย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย